ทุกคนสวัสดีตอนเช้าฮะเราอยู่ที่ Inn นะฮะ Inn I N N Inn Station Hostel นี่บรรยากาศรอบข้าง เพื่อนบ้านยังมีเป็นแบบนี้เลยทุกคนจากนี่อยู่ย่านหัวลำโพงนะฮะแถวสามย่านจะไปเยาวราชไปวัดไตรมิตรนะฮะวัดพระพุทธรูปทองคำหลวงพ่อทองคำศักดิ์สิทธิ์ดังมากที่ใหญ่ที่สุดในโลกฮะทุกคนจ๋าก็จะอยู่ไม่ไกลจาก Inn Hostel นะฮะ Inn Station Hostel บรรยากาศดีมากเช้าๆฝนตกทั้งคืนเดี๋ยวพาไปดูชั้น2ดีกว่าทุกคน มัวแต่เมาส์ค่ะจะได้รีบโพสต์และออกไปวันนี้จะเก็บบรรยากาศที่ไหนดีรอบๆแถวๆนี้ดูก่อนนะฮะฟ้าฝนอาจจะอยากให้เราดื่มด่ำกับความสุขที่นี่ทำงานออนไลน์ไลฟ์สดในห้อง สบายๆทุกคนเดี๋ยวพามาดูชั้น2ห้องเยอะมากเลยนะฮะจะมีทั้งห้องส่วนตัวห้องน้ำรวมก็มีครับทุกคนจะ ใครอยากจะได้ห้องส่วนตัวก็เลือกได้นะฮะนี่ค่ะข้างล่างให้ดูอีกรอบหนึ่งนะที่ตอนเช้าๆชาวโลกก็ยังไม่ตื่นนอนกันฮะเราจะได้บอกต่อ สิ่งดีๆนี่ฮะแต่ละห้องมี Wi-Fi ไวพุดวงพุดปาร์ตเลยฮะทุกคนจ๋า ห้องเยอะฮะนี่ เลิศมากบรรยากาศให้เห็นเช้าๆนี่ฮะป้ายอยู่ข้างบนเห็นไหมฮะบรรยากาศดี ใครจะไปรู้ว่า ย่านหัวลำโพง MRT หัวลำโพงทุกคนมาออกประตู3เลยฮะเดินมาแล้วก็เข้ามาในซอยแล้วก็สงบเงียบไม่มีเสียงรถดังเลยฮะ อ๋อนี่เป็นอะไรเนี่ยเมเปิลเหรอฮะทุกคน ต้นไม้สวยๆนี่หายากนะ นี่หายากนะเกิดมาเนี่ยฮะ ไม่เคยเห็นแบบนี้นี่สวยมากดูทรงสิ นี่ฝนลงเม็ดฮะทุกคนไปไหนไม่ได้แน่เลยวันนี้ บรรทัดทองก็อยู่ใกล้ๆถ้าเกิดใครไปตรงนี้ฮะออกจากถนนพระราม4เลี้ยวซ้ายไปบรรทัดทองก่อนจะไปตรงนั้นเขาเรียกสะพานเหลืองเลี้ยวซ้ายบรรทัดทองทั้งเส้นทะลุไปถึงสนามศุภได้เลยทุกคนเดินไปร้านรวงมีหมดเลยมีอะไรบ้างร้านไหนบ้างร้านอะไรบ้างไม่มีขายมีหมดฮะยกเว้นสากกะเบือกับเรือรบฮะไม่มีร้านหมดเลยร้านลูกชิ้นก็มีร้านหมูกระทะก็มีน้ำเต้าหู้ก็มีนะครับข้าวมันกงข้าวมันไก่อุ้ยสารพัดสารเพข้าวขาหมูตรงนั้นนะฮะเป็นเส้นทางแบบว่าเจริญอาหารมากๆไม่แพ้เยาวราชเลยแสดงว่าทำเลทองมากๆเลยนะ Inn Station Hostel อ่ะจะไปบรรทัดทองก็ใกล้เลยบรรทัดทองไปก็เป็นสามย่านมิตรทาวน์วัดหัวลำโพงไปทำบุญบริจาคเลยวัดหัวลำโพงไปก็เป็นจามจุรีสแควร์ใช่ไหมแล้วก็ไปสีลมบางรักตรงนั้นจะมีรถไฟฟ้าใต้ดินสวนลุมไปวิ่งได้อีกฮะทุกคน รถมากค่ะทุกคนจ๋านี่ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเนี่ยฮะเปียกๆแฉะๆอันนี้ต้นไม้ลูกของมันค่ะทุกคนนี่แม่มันอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้แม่มันอยู่ตรงนี้ นะฮะแม่มันสวยมากทุกคนแล้วนี่ก็อีกพันหนึ่งเห็นไหมฮะ หายากมากทุกคนจากครั้งแรกในโลกที่เราเห็นต้นไม้แบบแนวแบบเฟิร์นปรงแบบนี้ต้นปรงใช่ไหม สวย อันนี้เราเพาะได้หลายต้นเหมือนกันนะฮะชวนชมแบบไม่มีแบบขนนุ่มกำมะหยี่กับขนธรรมดาใบอะนะฮะมันมีใบแบบนุ่มกำมะหยี่ทุกคนดูข้างบนเป็นแบบนี้อุ้ยฝนลงเม็ดใหญ่เลยทุกคน นะฮะนี่ฮะบรรยากาศดีมาก นี่ห้องทุกคนที่นี่มีไมโครวงไมโครเวฟให้อุ่นแกงอุ่นเครื่องกาแฟก็มีค่ะอาหารเช้ารองท้องทุกคน นะฮะ นี่บรรยากาศข้างบนฝนตก เลิศมากทุกคนจ้ะนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้มีความเป็นส่วนตัวอย่างที่บอกนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน